せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่หนึ่งร้อยสิบหก ตอนนี้เองไปลั่วฉิงถึงรู้สึกว่าตนเองหุนหันพลันแล่นเกินไป ไม่ว่าพูดอย่างไรก่อนที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเซินกูเฉินกับซูฟางเฟย นางจะแหวกหญ้าให้งูตื่นมิได้ คิดถึงตรงนี้นางหันกลับไปพูดกับคนงานว่า ข้านัดเพื่อนให้มาเจอกันที่นี่ พี่ชายช่วยเลือกที่นั่งดีๆบนชั้นสองให้ข้าทีคนงานพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณหนูวางใจเถอะขอรับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาน้ำชา ชั้นสองแทบไม่มีลูกค้าเลย แต่ห้องหนิงเซียงถูกคุณชายคนเมื่อครู่จองไปแล้ว ห้องปี้ชิงกับห้องหวนซีที่อยู่ข้างๆ แสงแดดไม่เลว อีกทั้งขนาดห้องยังกว้างขวาง ถ้าอย่างนั้นข้าเอาห้องปี้ชิงที่อยู่ข้างห้องหนิงเซียงก็แล้วกันไปลั่วฉิงในเวลานี้อยากรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเซินกูเฉินกับซูฟางเฟยจนแทบทนไม่ไหว หัวใจอันเปี่ยมด้วยความคาดหวังพลันเปี่ยมล้นด้วยความริษยาเซินกูเฉินที่ก้าวเข้ามาในห้องหนิงเซียงพร้อมซูฟางเฟยไม่รู้ตัวเลยว่าไปลั่วฉิงที่คิดจะแต่งเป็นภรรยาของเขาแอบตามมาอย่างลับๆเหมือนเงาตามตัวทั้งสองคนเดินเข้าไปในห้องหนิงเซียงภายใต้การนำทางของคนงานสั่งชาปี้หลัวชุนหนึ่งกาผลไม้อีกสองจานจากนั้นก็ไล่คนงานที่รอรับใช้อยู่ข้างๆออกไปจากห้องเสีย เมื่อเห็นว่าในห้องเหลือเพียงพวกเขาสองคนเซินกูเฉินพูดเสียงเย็นชาว่า คุณหนูซูนัดข้าออกมาพบเร็วขนาดนี้เพราะเหตุใดกันแน่ซูฟางเฟยยิ้มน้อยๆแล้วพูดว่า คราวก่อนข้าช่วยแสดงละครฉากใหญ่ที่หน้าประตูร้านขายผ้าร่วมกับคุณชายรองเซินข้าอยากรู้ว่าหลายวันมานี้คุณชายเซินได้เก็บเกี่ยวผลที่ต้องการแล้วหรือยังเซินกูเฉินรินน้ำชาสองถ้วยด้วยกิริยาสง่างามกล่าวด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม คุณหนูซูช่างใจร้อนเสียจริง ยามจะล่อปลาให้ติดเบ็ด ยังต้องใช้ความอดทน ไม่ต้องพูดถึงตระกูลไปกับตระกูลเซินของข้า ที่เป็นเหมือนน้ำกับไฟมาแต่ไหนแต่ไร หากคิดจะใช้ประโยชน์จากไปลั่วฉิง ในฐานะหมากตัวหนึ่ง สิ่งที่ต้องสิ้นเปลือง ย่อมมิได้มีเพียงความอดทน
ซูฟางเฟยแค่นเสียงหึด้วยความขุ่นเคือง แม้เรื่องบางอย่างข้ารู้ว่าตนไม่ควรพูด แต่มองจากสายตาของข้า ไปลั่วฉิงเป็นคนโง่ไร้สมองโดยแท้ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าการใช้นางเป็นหมากจะเป็นแผนการที่ดีได้ เซินกูเฉินกล่าวอย่างมั่นอกมั่นใจว่า
เพราะนางโง่มากพอ ยามใช้ประโยชน์จึงง่ายดายมิต้องเปลืองแรง
ซูฟางเฟยหัวเราะเสียงเย็น คุณชายเซินดูมั่นใจในตัวเองเหลือเกิน รู้ว่านางโง่ไปลั่วฉิงมีใจให้เจ้า จึงใช้ความลุ่มหลงที่นางมีต่อเจ้าในการล่อลวงนางให้ติดเบ็ด ข้าอยากรู้นัก ทันทีที่นางติดเบ็ด เจ้าจะเดินก้าวต่อไปอย่างไร เซินกูเฉินหัวเราะเสียงเย็น กล่าวว่า
เจ้าลองเดาดูสิ หากข้ายกสินสอดไปที่บ้านตระกูลไปแล้วพูดว่า ข้าจะแต่งไปลั่วฉิงเป็นภรรยา ตระกูลไปจะมีปฏิกิริยาเช่นไร
สีหน้าของซูฟางเฟยฉายแววตกตะลึง ด้วยความสัมพันธ์ดั่งน้ำกับไฟระหว่างตระกูลเซินของพวกเจ้ากับตระกูลไปในตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่มีทางยอมให้หลานสาวแต่งกับเจ้าแน่
ถ้าอย่างนั้นด้วยระดับความคลั่งไคล้ที่ไปลั่วฉิงมีต่อข้า เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าไปคัดค้านการแต่งงานนี้ เจ้าคิดว่านางจะทำอย่างไร
ซูฟางเฟยรู้สึกสนุกขึ้นมาทันใด ความหมายของคุณชายเซินคือ เจ้าคิดจะอาศัยไปลั่วฉิงในการทำให้ตระกูลไปเกิดความขัดแย้งภายในสินะ ดวงตาของนางเปล่งประกายอย่างมิอาจหาใดเปรียบ จะโทษที่นางยินดีขนาดนี้มิได้ เพราะนางชิงชังทุกคนในตระกูลไปเข้ากระดูกดำจริงๆ เซอร์เจิงอ๋องเจ้าจริง คือบุรุษที่นางใฝ่ฝันถึงมานานหลายปี นึกไม่ถึงทั้งที่นางรอมานานแสนนาน สุดท้ายข่าวที่ได้ยินกับหู กลับกลายเป็นว่าเขาจะแต่งคุณหนูรองตระกูลไปเข้าจวน กล่าวได้ว่าชั่วพริบตาที่เจ้าจิงประกาศ ข่าวการอภิเษกสมรสอย่างเอิกกระเริก หัวใจของสตรีจำนวนนับไม่ถ้วน ทั่วเมืองหลวงก็ถูกทำร้าย และซูฟางเฟยก็คือคนที่เสียใจมากที่สุด นอกจากนี้ตระกูลไปยังกลายเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงล้นพ้นในเมืองหลวงไปแล้ว ได้รับความชื่นชมจากไทฮองไทเฮา ได้รับความสำคัญจากฝ่าบาท อีกไม่นานตระกูลไปยังจะได้แต่งงานกับเชื้อพระวงศ์อย่างเป็นทางการอีกด้วย ซูฟางเฟยเป็นสตรีอารมณ์ร้ายมาแต่ไหนแต่ไร จะทนเห็นศัตรูหัวใจของตนมีความสุขได้อย่างไร นึกไม่ถึงว่าตอนที่นางจมอยู่กับความโศกเศร้าเสียใจ เซินกูเฉินกลับเป็นฝ่ายมาขอพบนาง ถามนางว่าคิดจะร่วมมือกับเขาเพื่อทำลายตระกูลไปหรือไม่ เซินกูเฉินชิงชังตระกูลไปมากเพียงใด ซูฟางเฟยรู้อยู่แก่ใจ เพราะข่าวที่คุณชายรองตระกูลเซินไปสู่ขอที่ตระกูลไป แต่ถูกปฏิเสธ เล่าลือกันไปทั่วเมืองหลวงอยู่พักใหญ่ทีเดียว บุรุษผู้ห้าวหาญต้องอับอายขายหน้าถึงเพียงนี้ เพราะสตรีนางเดียว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆ ด้วยหลักการที่ว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรของตน การร่วมมือกับเซินกูเฉินจัดได้ว่าเป็นแผนการที่ไม่เลวทีเดียว ถูกต้องด้วยความเข้าใจที่ข้ามีต่อนางโง่ไปลั่วฉิง ทันทีที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปปฏิเสธการแต่งงานครั้งนี้ เพื่อที่จะแต่งเข้าตระกูลเซินให้ได้ นางต้องอาละวาดครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ฐานะของตระกูลไปในเวลานี้สูงส่งหนักหนา หากเกิดเรื่องเฉาโฉขึ้นในครอบครัว เจ้าลองคิดดูว่าเหล่าเชื้อพระวงศ์จะยังยอมให้เซ่อเจิ้งอ๋องแต่งไปลั่วเจิงเป็นภรรยาหรือไม่ อย่าลืมเล่า ในมือของข้ายังกำจุดอ่อนใหญ่ที่สุดของไปลั่วฉิงเอาไว้
จุดอ่อนใหญ่หลวงที่เซินกูเฉินกล่าวถึงย่อมหมายถึงชีวิตที่น่าอับอายของไปลั่วฉิงตลอดหลายปีมานี้ หากเขายอมเปิดเผยอดีตของไปลั่วฉิงออกมาในเวลาอันเหมาะสม สตรีที่เคยผ่านมือบุรุษมานับไม่ถ้วนในหอคณิกายังจะมีสิทธิ์อะไรนั่งเป็นคุณหนูใหญ่ผู้สุขสบายในจวนหอ ที่สำคัญคือเชื้อพระวงศ์ไม่มีทางยอมให้เซ่อเจิ้งอ๋องผู้มีฐานะสูงส่งแต่งภรรยาที่มีพี่สาวเป็นหญิงคณิกาเข้าจวนแน่ ถูกต้องบุรุษปิดหน้าที่ช่วยไปลั่วฉิงออกมาตอนหอคณิกาแห่งนั้นถูกทางการตรวจสอบก็คือเซินกูเฉินนั่นเอง ในฐานะที่เป็นไพ่ตายใบสุดท้ายในมือเขา เขาย่อมต้องวางหมากที่ชื่อว่าไปลั่วฉิงไว้ในตำแหน่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขามากที่สุด ในเมื่อไปลั่วเจิงกับเจ้าจริงทำให้เขาต้องอับอายขายหน้าอย่างใหญ่หลวง ด้วยหลักการที่ว่ามีบุญคุณต้องทดแทน มีแค้นต้องชำระ เขาย่อมต้องคิดหาทุกวิถีทางในการมอบของขวัญชิ้นใหญ่คืนให้แก่สองคนนั้น
คุณชายเซินหากตระกูลไปตอบตกลงยอมให้ไปลั่วฉิงแต่งเข้าบ้านตระกูลเซินของพวกเจ้าจริงๆเจ้าคงไม่คิดจะแต่งนางขยะนั่นเข้าประตูบ้านเป็นภรรยาหรอกกระมังเซินกูเฉินหัวเราะเสียงเย็นเยือกก่อนจะกล่าวว่า หากตระกูลไปตอบตกลงจริงเจ้าคิดหรือว่าไปลั่วฉิงจะมีชีวิตรอดจนถึงชั่วพริบตาที่แต่งเข้าประตูบ้านตระกูลเซินของข้า
ซูฟางเฟยสะดุ้งอยู่ในใจคิดเงียบๆว่าระดับความเหี้ยมโหดของคุณชายรองตระกูลเซินผู้นี้มิได้ด้อยไปกว่าตนแม้แต่นิดเดียวเสียงแกรกดังมาจากห้องด้านข้างกระทันหันเซินกูเฉินสบตากับซูฟางเฟยแวบหนึ่งคาดเดาได้ไม่ยากว่าบทสนทนาของพวกเขาเมื่อครู่นี้คงถูกคนไม่ประสงค์ดีแอบฟังไปเกือบหมดแล้วเมื่อคิดได้ดังนี้เซินกูเฉินลุกขึ้นอย่างรวดเร็วกระชากประตูห้องหนิงเซียงให้เปิดออกและชนเข้ากับไปลั่วฉิงที่ร้อนรนวิ่งหนีออกมาจากห้องข้างๆพอดีเมื่อไปลั่วฉิงมองดูเซินกูเฉินในยามนี้ยังจะหลงเหลือความรักลึกซึ้งอยู่ได้อย่างไรนางไม่เคยนึกฝันเลยจริงๆว่าบุรุษที่นางตั้งมั่นจะแต่งงานด้วยให้ได้จะคอยวางแผนปองร้ายนางอยู่ตลอดเวลาโดยที่นางไม่รู้ตัว บทสนทนาที่นางได้ฟังโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อครู่นี้มันคือความกระทบกระเทือนใหญ่หลวงสำหรับไปลั่วฉิงอย่างไม่ต้องสงสัยนางในเวลานี้เหลือเพียงความคิดเดียวเท่านั้นก็คือต้องรีบหนีซูฟางเฟยที่เดินตามมาติดๆเห็นว่าไปลั่วฉิงรู้แผนการของนางกับเซินกูเฉินแล้วไม่คิดอะไรทั้งสิ้นก้าวไปข้างหน้ายกมือขึ้นตบหน้าไปลั่วฉิงอย่างโหดเหี้ยมทั้งยังด่าทอไม่หยุดปากว่า นางคนชั้นต่ำเจ้าช่างใจกล้านักบังอาจแอบฟังอยู่ห้องข้างๆเชียวหรือ ด่าจบหันไปพูดกับเซินกูเฉินว่า ดูเหมือนว่าหมากตัวนี้คงต้องกำจัดทิ้งเสียแล้วสีหน้าของเซินกูเฉินทะมึงทึงเล็กน้อยสายตาจับจ้องไปลั่วฉิงที่ตัวสั่นระริกรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้นที่มุมปากเขาเดินผ่านซูฟางเฟยมาหยุดอยู่ตรงหน้าไปลั่วฉิงยกนิ้วขึ้นลูบเบาๆบนพวงแก้มบวมแดงของอีกฝ่ายน้ำเสียงที่เอ่ยถามอ่อนโยนเหลือแสน เจ็บหรือไม่ไปลั่วฉิงเงยหน้าขึ้นทั้งเนื้อทั้งตัวสั่นเทามองดูบุรุษที่ยิ้มได้อย่างน่ากลัวยิ่งกว่าจิ้งจอกที่อยู่ตรงหน้านางส่ายหน้าแรงๆว่า
ข้า ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ข้าจะไม่พูดอะไรแน่นอน ไม่ว่าพวกท่านคิดจะต่อกรกับใคร วางแผนจะทำร้ายใคร ทั้งหมดนี้ล้วนไม่เกี่ยวข้องกับข้า ข้า ข้าจะกลับบ้าน จะกลับเดี๋ยวนี้ นางหมุนตัวเตรียมวิ่งหนี กลับถูกเซินกูเฉินคว้าแขนไว้ได้ ทั้งยังกดอีกฝ่ายไว้กับกำแพงอย่างดุดัน เซินกูเฉินพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณหนูใหญ่ไป เจ้าคิดว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ
ไปลั่วฉิงกลัวจนน้ำตาเล็ด นางกุมแขนเสื้อของเขาไว้แน่น พูดทั้งน้ำตาว่า ข้า ข้าสามารถรับรองกับท่านด้วยชีวิต ข้าจะไม่พูดเรื่องวันนี้กับใครทั้งสิ้น ซูฟางเฟยแค่นเสียงหัวเราะทีหนึ่ง ฮะ ใต้หล้านี้มีเพียงคำพูดของคนตายที่เชื่อถือได้ ไปลั่วฉิงพูดด้วยความตกใจว่า พวกเจ้าอย่าลืมสิ ข้าเป็นถึงคุณหนูใหญ่จวนโห ต่อให้ท่านพ่อกับท่านย่าไม่เอ็นดูข้าอีกต่อไป แต่พวกเขาไม่มีทางมองดูข้าถูกคนฆ่าตายโดยไม่ทำอะไรทั้งสิ้น หากข้าตายไป พวกเจ้าก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่ดีมีสุข
ซูฟางเฟยหัวเราะลั่นออกมาสองที
ไปลั่วฉิง เจ้าโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ คุณหนูใหญ่จวนโห ที่ใช้ชีวิตอยู่ในหอคณิกามานานปีขนาดนั้น สำหรับตระกูลไปแล้ว เจ้าคือการคงอยู่อันน่าอับอาย คนอย่างเจ้าแทนที่จะมีชีวิตอยู่ มิสู้ตายตายไปเสีย หากฮูหยินผู้เฒ่าไปกับบิดา ที่เป็นถึงท่านโหของเจ้า รู้ว่าเจ้าเคยสร้างผลงานอะไรเอาไว้ เจ้าคิดว่าพวกเขายังจะใส่ใจกับความเป็นความตายของเจ้าอีกหรือ เกรงว่าเมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้พวกข้าไม่ฆ่าเจ้า คนในบ้านของเจ้าก็คงทนให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้
ไปลั่วฉิงส่ายหน้า ร้องตะโกนสุดชีวิต
ไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นแบบนั้น ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
นางเพิ่งจะอ้าปากเพื่อร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ก็ถูกเซินกูเฉินบีบคอ ยับยั้งเสียงของนางไว้ ดวงตาของไปลั่วฉิงเบิกกว้าง ไม่อยากเชื่อว่าเซินกูเฉินที่ยังแย้มยิ้มให้นางจะโหดร้ายถึงเพียงนี้ บุรุษตรงหน้านี้คือการคงอยู่ที่นางไม่เคยลืมเลือน นับตั้งแต่วันที่นางเริ่มรู้ความ ต่อให้ในอดีตเคยประสบเหตุการณ์เคราะห์ร้ายนานานับประการ แต่นางก็เฝ้าฝันมาตลอดว่าสักวันหนึ่งจะได้พบเขาอีกครั้ง นึกไม่ถึงว่าบุรุษผู้นี้จะมีจิตใจเหี้ยมโหดอำมหิต ภายใต้แรงบีบจากนิ้วมือของเซินกูเฉิน ไปลั่วฉิงหายใจลำบากขึ้นทุกที ชีวิตของนางเหมือนกำลังถูกคนช่วงชิงไปทีละนิด ภาพที่เห็นตรงหน้าเลือนรางขึ้นเรื่อยๆ
ไปลั่วฉิง เดิมทีข้านึกว่าเจ้าจะกลายเป็นเบี้ยที่มีประโยชน์ที่สุดในมือข้า นึกไม่ถึงสวรรค์จะเล่นตลก ข้ายังไม่ทันได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าให้ถึงที่สุด เจ้าก็กลายเป็นหมากที่ข้าจำเป็นต้องกำจัดทิ้งเสียแล้ว ในเมื่อเจ้ารู้โฉมหน้าที่แท้จริงของข้าแล้ว ข้าก็คงทำได้แต่พูดว่าขอโทษ หนทางสู่ยมโลก ขอให้ไปดี
คืนนั้นคนทั้งหมดของตระกูลไปล้วนนั่งอยู่ในจวนด้วยความร้อนรนรอฟังข่าวคราวจากบ่าวไพร่สาเหตุคือคนหามเกี้ยวหลายคนที่แบกเกี้ยวพาคุณหนูใหญ่ไปออกไปเมื่อเช้านี้หลังจากที่รออยู่หน้าประตูร้านเครื่องหยกนานกว่าสองชั่วยามถึงรู้ตัวว่าผิดปกติหลังจากที่คนหามเกี้ยวเข้าไปถามไถ่ในร้านเครื่องหยกจึงทราบว่าคุณหนูใหญ่ไปมิได้เข้าไปในร้านเครื่องหยกแต่อย่างใดเมื่อได้ฟังเช่นนี้คนหามเกี้ยวรู้ตัวว่าสถานการณ์ย่ำแย่เสียแล้วพวกเขารีบแบ่งหน้าที่และแยกย้ายกันไปด้านหนึ่งกลับไปแจ้งฮูหยินผู้เฒ่าไปว่าคุณหนูใหญ่ไปหายตัวไปอีกด้านหนึ่งไปตามหาคุณหนูใหญ่ไปทั่วทั้งเมืองฮูหยินผู้เฒ่าไปเห็นว่าเรื่องนี้ผิดปกติรีบส่งคนไปแจ้งให้ไปเจิ้งเจียกับไปลั่วเจิงทราบสองพ่อลูกเข้าประตูบ้านมาแทบจะในเวลาเดียวกันทุกคนนั่งรอกระทั่งฟ้ามืดก็ยังไม่พบร่องรอยของไปลั่วฉิงในขณะที่ตระกูลไปกังวลไม่เลิกราพ่อบ้านหลิวก็รีบร้อนวิ่งเข้ามาพูดเสียงสั่นเทาว่า
ฮูหยินผู้เฒ่า หา หาคุณหนูใหญ่พบแล้วขอรับ
เมื่อได้ฟังดังนี้ฮูหยินผู้เฒ่าไปลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ถามด้วยความร้อนรนว่า นางอยู่ที่ไหนพ่อบ้านหลิวสีหน้าซีดขาวไม่น้อยเพียงยกมือขึ้นชี้ไปด้านนอกไม่นานนักบ่าวรับใช้หลายคนก็ช่วยกันหามเปลมาที่หน้าประตูห้องเมื่อคนตระกูลไปเห็นท่าทีของบ่าวไพร่พวกเขาถึงกับมองสบตากันอย่างทำอะไรไม่ถูกไปลั่วเจิงก้าวออกไปเป็นคนแรกเปลถูกคลุมด้วยผ้าขาวอีกทั้งเหนือผ้าขาวยังมีคราบเลือดเปรอะเปื้อนนางอุทานอยู่ในใจว่าแย่แล้วรีบเดินไปข้างหน้าเลิกผ้าขาวเปื้อนเลือดออกช้าๆพลันพบว่าสตรีที่นอนแน่นิ่งอยู่บนนั้นคือไปลั่วฉิงพี่สาวต่างมารดาของนางที่ทำให้นางคาดไม่ถึงและตกใจยิ่งกว่าคือร่างกายส่วนบนของไปลั่วฉิงไม่มีผ้าปกปิดทั่วร่างเต็มไปด้วยร่องรอยถูกล่วงละเมิด นางดึงผ้าขาวทั้งหมดออกช้าๆ พบว่าไปลั่วฉิงเปลือยเปล่าไปทั้งตัว บริเวณหว่างขายังเต็มไปด้วยคราบเลือด ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยิน รวมไปถึงไปเจิ้งเจีย ล้วนตกตะลึงงัน เพราะภาพที่ได้เห็น พวกเขาไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเอง คนที่ก่อนหน้านี้ยังมีชีวิตอยู่ดีๆ ทำไมเพียงพริบตาถึงกลายเป็นศพเย็นเยือกเช่นนี้ได้ พ่อบ้านหลิว ศพของพี่สาวข้าถูกพบที่ใด เรียนคุณหนูรอง พบ พบที่กองขยะด้านหลังหออี้เซียงขอรับ เพียงได้ยินคำว่าหออี้เซียง คนทั้งหมดล้วนตะลึงตาค้าง เพราะหออี้เซียงคือหอคณิกาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง ตั้งแต่ขุนนางชนชั้นสูง จนถึงชาวบ้านยากจน ไม่มีบุรุษคนใดที่ไม่มองว่าหออี้เซียงเป็นแดนสุขาวดีของโลกมนุษย์ ต่างลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใต้หว่างขาของสตรีเหล่านั้น นึกไม่ถึงว่าคุณหนูใหญ่ไป ผู้มีชาติกำเนิดจากจวนโห จะตายอยู่ในสถานที่โลกีอย่างหออี้เซียง ด้วยวิธีการที่น่าอับอายเช่นนี้ หูหยินผู้เฒ่าไป ทั้งโมโหทั้งตะลึง สั่งไปเจิ้งเจียว่า ไม่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนแพงแค่ไหน ก็ต้องหาคนร้ายตัวจริง ที่สังหารไปลั่วฉิงออกมาให้ได้ ผลคือตระกูลไปยังไม่ทันตรวจสอบได้ความอะไร ก็มีข่าวใหญ่แพร่ไปทั่วเมืองหลวงเสียก่อน มีคนแอบปล่อยข่าวอย่างลับๆว่า หลายปีมานี้ไปลั่วฉิงคุณหนูจวนโห หาได้บำเพ็ญตนอยู่ในวัด แต่นางแอบหนีไปกับคุณชายแซ่เฉินคนหนึ่งต่างหาก นึกไม่ถึงว่าคุณชายแซ่เฉินผู้นั้นจะทอดทิ้งไปลั่วฉิง ขายนางให้หอคณิกา ทำให้หลายปีมานี้ คุณหนูใหญ่ตระกูลไปผู้นี้ต้องอาศัยการขายร่างกายในหอคณิกาเพื่อความสุขของตน ไม่นานก่อนหน้านี้ หอคณิกาแห่งนั้นถูกทางการสั่งปิดเพื่อตรวจสอบ คุณหนูใหญ่ไปฉวยโอกาส ท่ามกลางความวุ่นวาย หนีกลับเมืองหลวง แต่สงบเสงี่ยมอยู่ได้ไม่กี่วัน นางก็อาการกำเริบขึ้นมาอีก จึงได้แต่งตัวงดงาม ออกไปหว่านเสน่ห์บุรุษให้ทั่ว นึกไม่ถึงว่าบุรุษที่นางล่อลวงมาจะเป็นพวกทารุณทางเพศ ระหว่างที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน คุณหนูใหญ่ไปก็ถูกอีกฝ่ายทรมานจนตาย หลังจากที่ตายไป ศพของนางถูกโยนทิ้งไว้ที่กองขยะ ด้านหลังหออี้เซียง ไม่นานหลังจากนั้น แขกของหอคณิกาผู้นั้นที่ทรมานคุณหนูใหญ่ไปจนตาย ได้มอบตัวกับทางการ เขายืนกรานว่าที่ตนมีความสัมพันธ์กับคุณหนูใหญ่ไป เป็นเพราะคุณหนูใหญ่ไปมายั่วยวนเขาก่อน ตอนนั้นเขาไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของคุณหนูใหญ่ไป นึกว่านางเป็นเพียงสตรีบ้าตัณหาที่แอบหนีออกมาจากหอคณิกาถึงได้เกิดความคิดชั่วช้าจนกลายเป็นความผิดใหญ่หลวงหลังจากนั้นบุรุษที่มามอบตัวกลัวจะถูกจวนโหแก้แค้นจึงได้ฆ่าตัวตายหนีความผิดในคุกเหตุการณ์ดำเนินมาถึงตรงนี้ก็เท่ากับว่าคดีจบลงแล้วแต่สำหรับคนตระกูลไปพวกเขาไม่เชื่อว่าความจริงง่ายดายเพียงนี้อย่างแรกบุรุษที่ยืนกรานว่าถูกคุณหนูใหญ่ไปหว่านเสน่ห์เป็นบุรุษหยาบคายอายุสี่สิบเศษต่อให้สายตาของไปลั่วฉิงแย่แค่ไหนก็ไม่มีทางหว่านเสน่ห์บุรุษเช่นนี้ด้วยตัวเองสองคือบุรุษที่ฆ่าตัวตายในคุกเพราะกลัวความผิดผู้นั้นเป็นคนไร้บ้านไร้อาชีพไร้ที่พึ่งจากที่ไปเจิ้งเจียส่งคนให้ไปสืบตอนที่คนผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่เหมือนป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายจู่ๆเขาก็ตายด้วยวิธีนี้ยากที่จะไม่ให้คนสงสัย ข้อสงสัยมากมายอันมิอาจคลี่คลายการตายของไปลั่วฉิงเป็นดั่งแผนการร้ายที่มีผู้บงการอยู่เบื้องหลังดูผิวเผินสมเหตุสมผลอันที่จริงแล้วกลับสลับซับซ้อนภายในระยะเวลาอันสั้นเพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับไปลั่วฉิงตระกูลไปที่ได้รับความสำคัญจากเชื้อพระวงศ์ก็ถูกผลักไปอยู่เหนือคลื่นลมอีกครั้ง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ